สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอ แนวทางชนเด่นล่างสองสูตรนะครับเป็นสูตร สองตัวมาหนึ่งตัวสองสูตรนะครับ เดินต่อเนื่องมาสิบสามงวดแล้วนะครับเป็นสูตรใหม่ลงงวดแรกนะครับสำหรับ สองสูตรนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขและวิธีการคำนวณก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ มาดูตัวเลขกันเลยนะครับสำหรับสูตรนี้เน้นย้ำนะครับว่าเป็นสูตรใหม่ลงเป็นงวดแรกนะครับ ทั้งสองสูตรเดินยาวมาแล้วเดินต่อเนื่องมาสิบสามงวดนะครับ สำหรับงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบสี่นะครับย้อนหลังไปดูงวดที่ ออกแปดศูนย์นะครับทั้งสองสูตรชนกันที่เลขศูนย์นะครับออกแปดศูนย์ งวดต่อมาชนกันที่เลขห้านะครับ ออกห้าห้านะครับ งวดต่อมาชนกันที่เลขสามนะครับ ออกเจ็ดสามนะครับ งวดนี้เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมา ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขเก้านะครับ เลขที่ออกเก้าเก้านะครับเบิ้ลครับ งวดต่อมาทั้งสองสูตรไม่ชนกันนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดแปดสูตรที่สองได้หนึ่งสามจับคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสามเลขที่ออก เจ็ดหนึ่งนะครับ เข้านะครับ อันนี้ งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งได้ห้าหกสูตรที่สองได้สามห้าชนที่เลขห้านะครับ เลขที่ออก หกห้านะครับ ตัวชนเข้าที่หลักหน่วยนะครับส่วนสูตรแรกเข้าสองตัวเลยนะครับเข้า ห้ากับหก งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งได้เก้าศูนย์สูตรที่สองได้เก้าหนึ่งชนที่เลขเก้านะครับ ออกเก้าเก้านะครับ งวดต่อมานะครับทั้งสองสูตรไม่ชนกันสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งสูตรที่สองได้เจ็ด เก้า ตัวนี้จับคู่กันศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้านะครับเลขที่ออกศูนย์ เก้านะครับ งวดต่อมาสูตรที่หนึ่ง ได้สาม สี่สูตรที่สองได้ศูนย์ หนึ่ง ไม่ชนกันนะครับจับคู่นะครับสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง เลขที่ออก สาม ศูนย์นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรที่หนึ่งได้ห้ากับหก สูตรที่สอง สี่กับหกนะครับชนกันที่เลขหก ตัวเดียวนะครับ งวด นี้ก็ออกหนึ่ง หกนะครับ เข้าที่หลักหน่วยนะครับ มาดูงวดที่จะถึงนี้นะครับสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองจะเดินไปงวดที่สิบสี่หรือไม่ ต้องมารอลุ้นกันในวันที่สิบหก กรกฎาคมนะครับ มาดูวิธีการคำนวณกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง นำหลักสิบบน หนึ่งครั้งนะครับหลักสิบบนได้ศูนย์นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างก็คือเลขหกนะครับหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยสามตัวครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งได้เลขแปดนะครับ บวกด้วย หลักสิบสามตัวครั้งที่สอง แปด สาม ยี่สิบสี่เอาเลขสี่มานะครับ บวกด้วยหลักหน่วย สามตัว ครั้งที่สอง ได้เลขหนึ่งนะครับ บวกด้วยหลักสิบสามตัวครั้งที่สามเป็นเลขสี่นะครับ บวกด้วย หลักร้อยสามตัวครั้ง ที่สี่ สามครั้งนะครับสี่ สามเป็นสิบสอง ก็เอาเลขสองมานะครับ บวกด้วยหลัก บวกด้วยเลขห้าคงที่นะครับ วงกลมไว้นะครับตัวนี้ ศูนย์บวกหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ เศษสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด บวกหนึ่งเป็นเก้าบวกสาม เป็นสิบสาม โอ้ ขออภัยครับบวกเร็วไปนิดนึง ตาลายแล้ว หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกสี่ เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม ได้สาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์นะครับสูตรนี้ ดึกๆมาแอดก็เริ่มตาลายนะครับ ศูนย์ ศูนย์นี้ x บวกหนึ่ง ก็ศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งนะครับ ดึกมาก็เริ่มง่วงนะครับ สูตรนี้ ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้ศูนย์กับหนึ่ง มาดูสูตรที่สองกันเลยครับ สูตรที่สอง นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งเป็นเลข สองนะครับบวกด้วย หลักร้อย บนสองครั้ง หกสองก็เป็นสิบสองนะครับเอาเลขสองมานะครับ บวกด้วยหลัก สิบบนหนึ่งครั้ง ตัวนี้ได้เลขศูนย์ บวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งตัวนี้เป็นเลขห้านะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งเลขหกนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สาม สองครั้ง เจ็ดสองเป็นสิบสี่เอาเลขสี่มานะครับ บวกด้วยหลักร้อย สามตัวครั้งที่สี่หนึ่งครั้งตัวนี้ก็เป็นเลขสี่นะครับบวกด้วย หนึ่งคงที่นะครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า เศษห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวก สี่เป็นสิบสามในสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ตัวนี้ได้สี่ สูตรนี้ x บวกสองนะครับสี่บวกสองก็เป็นหกนะครับ ได้สี่กับหกครับสูตรนี้ สูตรที่สอง สี่ หกได้ตัวเดิมนะครับ แล้วทั้งสองสูตรไม่ชนกันนะครับ เมื่อไม่ชนกัน ก็มาจับคู่ฟิชเชอริงกันเลยนะครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์หก หนึ่ง สี่ หนึ่งหกมันจะมาอีกไหมครับหนึ่งหก นี่น่าจะมาตัวเดิมนะ ศูนย์สี่ศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับ ชุดนี้ ถ้ามา ก็จะมา ตรงๆเลยนะครับถ้ามา หนึ่งสี่หนึ่งหก ก็จะไปชนกับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ฟันให้หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งหก ก็เป็นไปได้หมดนะครับ มาตัวเดิมก็เคยมีมาแล้วนะครับ ศูนย์สี่ศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับ สำหรับสูตรนี้ มีบางท่านบอกว่า ดับหก สายแข็งนะครับ ถ้าดับหก ก็จะเหลือแค่ ศูนย์สี่กับหนึ่งสี่นะครับสองตัวแค่นี้เองนะครับ แอดจะเน้นไปที่เลขสี่นะครับเพราะว่า สูตร แรก นะครับที่ลงให้ในคลิปแรกนะครับ ก็จะเป็น มันชนกันที่ เลขสี่นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นสูตรเก่า ชนกันที่ งวดก่อนชนหนึ่งกับห้ามาหนึ่ง หกนะครับ คลิปนี้สูตรนี้มันชนกันที่เลขสี่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ ฟันไปที่ ศูนย์สี่กับหนึ่งสี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ลงเป็นสูตรสองสูตรนี้ลงเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าชื่นชอบก็นำไป หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านๆไปก็พอนะครับ ถ้าเข้าก็จะมาลุ้น กันงวดหน้าอีกนะครับสูตรนี้ ฝากไว้เป็นแนวทางเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ